สวัสดีครับวันนี้เกมบรีผมครับ Mr.K วันนี้ครับมีข่าวสารของการอัปเดตตัวละครดาวแดงครับเข้ามาใหม่นะครับ3ตัวนะครับและก็แพ็คเติมตังค์ด้วย3แพ็คใหม่นะครับ ซึ่งตัวละครใหม่ในเดือนนี้ ดู skill หน่อยสิ skill มีอะไรกันบ้างเอ่ยซึ่งเดือนนี้ครับจะได้แก่คิระอิบะและก็อิซาเน่นะครับ3ตัวละครตัวนี้นะครับที่สามารถอัปเกรดขึ้นเป็นดาวแดงได้ซึ่งเราสามารถอัปเกรดขึ้นเป็นดาวแดงได้ในวันที่ 13 นี้เวลาบ่าย 2 โมงนะครับ 13 บ่าย 2 โมงเป็นต้นไปถึงจะสามารถอัปเกรดขึ้นดาวแดงได้นะ โอเคเรามาดู skill กันหน่อยสิ ตัวแรกครับอิซาเน่นะครับ อิซาเน่นั้นพออัปเกรดขึ้นเป็นดาวแดงปุ๊บมีค่าพลังทั้ง2ด้านเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้จะเล่นสายตี skill หรือตีธรรมดาหรือจะเล่นสายกลางก็ได้ครับ มีพลังโจมตีของ skill อยู่ที่ 710 ตีธรรมดาอยู่ที่ 711 นะครับ ส่วน skill link ดั้งเดิมก็คือจะฮิวเลือด 25% ถือว่าดีนะครับฮิวเลือดตั้ง 25% เนี่ยดีนะครับ แล้วพออัปเกรดขึ้นดาวแดงปุ๊บก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีทั้ง2ด้านครับทั้งการตีธรรมดาและตี skill นะครับถ้าหากเลือดเต็มนะครับ 16% ซึ่งหมายความว่าถ้าเอาไปลิงก์แล้วเลือดลดลงไปพอผ่านฉากมันก็จะฮิวเลือดขึ้นมา 25% ถ้าเลือดเต็มใหม่พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นใหม่ 16% นะครับถือว่าเป็น combo ที่ดีมากๆเลยนะ skill link ถือว่าดีนะครับใช้งานได้ครับอิซาเน่นะครับตัวละครตัวแรก ตัวที่2ตัวอะไรเอ่ยอิบะครับ อิบะนั้นพออัปเกรดขึ้นเป็นดาวแดงครับมีพลังโจมตีของธรรมดาครับอยู่ที่ 738 ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ 738 ถือว่าพอเล่นได้นะ แล้วก็ skill link ดั้งเดิมก็คือ ลิงก์ดั้งเดิมคือเพิ่มเลือด 320 เหรอ เป็นลิงก์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับลิงก์ไม่ค่อยดีเลย 320 เนี่ย แล้วก็พออัปเกรดขึ้นดาวแดงปุ๊บก็มีถึกขึ้น 12% นะครับ เอาไว้ลิงก์ให้กับตัวละครที่เป็นสาย PVP เนี่ยพอได้ แค่พอได้นะครับแค่พอได้ เพราะลิงก์2มันเนี่ยถึกขึ้น 12% ผมคิดว่า ไปใส่ลิงก์ 16% หรือ 20% คุ้มกว่านะครับแล้วก็เพิ่มเลือด 320 นั้นมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตัวละครนี้ ปั้นไว้ก็ได้ ลิงก์ก็พอได้ครับ แค่พอได้นะ อิบะครับ ต่อไปคีระครับคีระนั้น โอ้ พออัปเกรดขึ้นเป็นดาวแดงปุ๊บ ก็กลายเป็นสายกลางเลยฮะ มีพลังโจมตีของธรรมดาอยู่ที่ 700 ตี skill อยู่ที่ 718 เนาะ เป็นสายกลางเหมือนอิซาเน่นะครับ ส่วน skill link ดั้งเดิมก็คือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 25%ซึ่งดีโคตรๆลิงก์ดั้งเดิมก็ดีอยู่แล้วครับ พออัปเกรดขึ้นเป็นดาวแดงปุ๊บ มีถึกขึ้น 12%นะครับ โอ้โห ลิงก์ของไอ้เจ้าหมอเนี่ย ดีโคตรๆครับ เหมาะมากๆ เอาไปลิงก์ใน PVP ครับ เหมาะมากๆเลยนะ อิบะเป็นสีเขียวใช่ไหมตัวละครใน PVP สีเขียวตอนนี้ มีตัวเดียวเลย ที่เห็นหลักๆนะครับแอดคินครับแอดคิน แต่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนั้นแอดคินยังไม่มาใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวเดียวอีกตัวหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไทยก็คือปู่ยามะสีเขียวนะครับ ไอ้เจ้าคีระเอาไปลิงก์ดีนะครับ เพราะมันตีธรรมดาตั้ง 25%เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับ และแถมถึกขึ้นด้วย 12%ถือว่าตัวละครตัวนี้ลิงก์ดีโคตรๆครับ 3 ตัวละครใหม่ครับที่มีลิงก์ใหม่มีดาวแดงใหม่เนาะ อิบะเนี่ยอิบะเป็นตัวละครที่ลิงก์ผมให้กลางๆแล้วกันนะ กลางๆนะครับ แล้วก็อิซาเน่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ ส่วนคิระเนี่ยลิงก์โคตรดีครับ ในบรรดา 3 ตัวละครนี้คิระผมคิดว่าลิงก์ดีที่สุดนะครับ แจ่มนะครับ รอบๆนี้แจ่มมากๆเลย ต่อไปครับแพ็คเติมตังค์นะครับ ซึ่งแพ็คเติมตังค์ของเดือนเดือนนี้ ก็จะมีแพ็คของนานาโอจัง เนมนะครับ และก็ยาจิรุจังนะครับ ซึ่งแพ็ค3แพ็คนี้จะมาในวันที่ 13 เดือนนี้นะครับ บ่าย 2 โมงถึง 13 เดือนหน้าบ่าย 2 โมงนะครับ ซึ่งแพ็คเติมตังค์เนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าบาทนะครับ 729 ก็ถือว่าแพงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ถ้าใครที่อยากจะเติมนะครับ ผมจะมาแนะนำว่าแพ็คไหนคุ้มสุดนะครับ โอเค เรามาเริ่มจากแพ็คของเนมนะครับ ซึ่งแพ็คของเนมนะตัวละครของเนมนั้นก็จะเป็นสายตี skill นะครับ มีพลังโจมตีของ skill อยู่ที่ 743 ซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้อยู่ ใช้งานได้นะครับ ส่วน skill link ของเนมนั้นผมคิดว่าเป็น skill link ที่ใช้งานได้มากๆ ลิงก์ก็คือกันพิษ 100% และก็ลดเวลา cooldown ของ skill ลง 10% ซึ่งกันพิษเนี่ยปกติผมจะพูดว่าไอ้พวก skill link กันเนี่ยมันห่วยแตกมันแย่ใช่ไหม แต่ skill link ของเนมนั้นไม่แย่ไม่ห่วยครับ เพราะมันกันพิษถึง 100% ไอ้พวกที่แย่ๆก็คือกัน 65% กัน 55% แต่ถ้ากัน 100% แบบนี้โคตรดี เพราะตัวละครตัวนี้เอาไปลิงก์ให้กับตัวละครที่เอาไปลงด่านที่มีบ่อพิษเจอพิษอะไรประมาณนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มเลย มีทั้งกันพิษ มีทั้งลดเวลา cooldown ของ skill นะครับ ลดเวลาก็ได้กันพิษก็ได้นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ลิงก์ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีนะครับ เนมนะครับ ต่อไปคือยาจิรุจังนะครับ ยาจิรุจังก็เป็นสายตีธรรมดานะครับ มีพลังโจมตีธรรมดาอยู่ที่ 751 skill ลิงก์อ้อลิงก์ห่วยแตกครับ นี่ครับ นี่คือลิงก์ห่วยแตกนะครับ เพราะลิงก์ก็คือกันมึนหัว 55% และก็เพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 20% ซึ่งมันกันมึนหัวแค่ 55% ห่วยแตกครับ ถ้ากัน 100% เนี่ยค่อยมาพูดกัน ก็เป็นตัวละครที่ลิงก์ค่อนข้างจะดูห่วยแตกนะครับ ต่อไปคือนานาโอะจัง เป็นสายกลางครับ เป็นสายกลาง มีพลังโจมตีธรรมดากับเต skill นั้นค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน แล้วก็ skill ลิงก็ห่วยแตกนะครับ ลิงก็คือกันเลือดไหล 55% และก็ลดเวลา cooldown ของ skill ลง 12% นะครับ หมายความว่าแพ็คเนี้ย3แพ็คเนี้ย ถ้าคุณจะซื้อนะครับ ผมแนะนำเลยแพ็คของเนมแพ็คเดียวเลยครับ ถ้าคุณต้องการตัวละครเอาไว้ลิงก์เอาไว้ใช้งานนะครับ ผมแนะนำเลยเนมนะครับ คุ้มสุดนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการจะเติมแพ็คนี้เพื่อจะเอาเพชร ตัวละครตัวไหนก็ได้ครับ เพราะแพ็คเนี้ยราคามัน 700 ใช่ไหมมันก็จะได้เพชร เพชรหน้าแพ็คอยู่ที่ 144 บวก 22 และก็จะได้เพชรในตัวของมันเองอีก 50 75 75 นะครับ ถือว่าได้เพชรประมาณ 300 กว่า 300 กว่ากับราคานี้คุ้มนะครับ คุ้มกว่าเติมสดๆนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ โอเคครับ ข่าวสารก็มีประมาณนี้เนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ